สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูหมิวค่ะ วันนี้เรามาดูการบ้านวิชาภาษาไทยกันค่ะ หน้าแรก หน้าหอหีบ เด็กๆอ่านตามครูค่ะ หอหีบ อ่านว่าหอ อีกครั้งนะคะ หอหีบ อ่านว่าหอ หู อ่านว่า หอ อู หู อีกครั้งนะคะ หอ อู หู ไห อ่านว่า หอ ไอ ไห อีกครั้งนะคะ หอ ไอ ไห หัว อ่านว่า หอ อัว หัว อีกครั้งนะคะ หอ อัว หัว หน้าต่อไป หน้ามอม้า มอม้า อ่านว่า มอ เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูค่ะ มอม้า อ่านว่า มอ อีกครั้งนะคะ มอม้า อ่านว่ามอ มือ อ่านว่า มอ อือ มือ อีกครั้งนะคะ มอ อือ มือ แม่ อ่านว่า มอ แอ แม ไม้เอก แม่ อีกครั้งค่ะ มอ แอ แม ไม้เอก แม่ แมว อ่านว่า มอ แอ วอ แมว อีกครั้งค่ะ มอ แอ วอ แมว หน้าต่อไป หน้านอหนู นอหนู อ่านว่านอ นอหนู อ่านว่านอ อีกครั้งนะคะ นอหนู อ่านว่านอ นา อ่านว่า นอ อา นา อีกครั้งค่ะ นอ อา นา นก อ่านว่า นอ โอ กอ นก อีกครั้งค่ะ นอ โอ กอ นก
หลังจากที่เด็กๆฝึกอ่านออกเสียงคำและพยัญชนะเสร็จแล้ว ให้เด็กๆเขียนตามรอยประ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ